เฮ้ย โอ้โดนลูดข้างบ้านพี่ทิศใต้ ชุดส้มชุดส้มชุดส้ม อืม เฮ้ย นี่ผมจำหมู่บ้าน อันนี้จะผมเออหมู่บ้านไกลๆนั่น อืมเยอะจัด ขาดไม้อยู่ในกล่องทิศ W อ่ะ นี่ยังเหี้ยมันเยอะ ไว้ เหี้ยปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนสัตว์ มา เว้ยออกทางไหนเนี่ย ตายตัวโอ้โหเหี้ยสไนมันเอาอยู่เนี่ย ใช่ N N N กับ N กับ E อ่ะ มันเมื่อกี้มันถือกระเป๋ามามันตายตัวนึง เย็ดแม่
Tá cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
ยิงไม่โดนไอ้สัตว์
Mina linda, safadinha, arregaça esse popô. Vai,
ที่ไหนที่ไหน N E เจอยังอุ้ยโอ้โห หน้าบ้านอีกตัวรูแตก
Vai,
ตัวข้างบ้านตาย วิ่งมาเต็มเลย เฮ้ยพี่รอน มีบาเลตปะมันอยู่ตรงหมู่บ้านตัวนึง ราคาบ้านขวาบ้านขวา สวยในพุ่มหน้าบ้านหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้าน <coughs> ไม่ใช่ไม่ไหวต้องแบบต้องยิงประมาณสัก3-4อ่ะถึงจะปลอดภัยตัว ไม่ใช่ยิงได้2ตัวกูจะทุบแล้วไม่ได้ ไอ้ต้อง3-4อ่ะ มึงมีปืนปะเออ สองตัวเลย อยู่ชั้นสามอ่ะที่มันเป็นรูแตกอ่ะ มันขับรถมาชิดอ่ะ เฮ้ยกระสุนหมด เอาเยอะเยอะเยอะเอาเยอะกว่านั้น ไอ้เหี้ยเสียงมันยังคูขาคูขาอยู่เลย สัตว์ มันไขเหรอ สวยสวยตายอย่าตายอย่าตาย ไอ้เหี้ยไม่มีล็อกแป๊บนึง เออโดดไปเจอไม่ใช่เหรอ เออตัวเนี้ยโดดไปเจอไม่ใช่เหรอ ใช่ใช่ตายสองเลย ตายสามตายสาม มันคอกมันคอก พี่รันแต่ถ่ายได้ปะสามตัวตายสามตายถ่ายถ่ายถ่าย ถ่ายไปตรงนั้นเลย เจอพ่อโจ้พ่อบ้านไอ้สัตว์ อ่า ทำนี้ได้ปุ๊บ เล่นต่อยาวๆ200 โลอ่ะ ที่ผมเจอ พี่รอนเยอะจัดมาเอาดิ ชั้นสองชั้นสอง